โอเคสวัสดีครับน้องๆวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ แต่วันนี้พี่จะมาอัปเดตเลเวลที่ สาม ให้กับน้องๆนะครับ จุดประสงค์ของการออกกำลังกายก็ยังเป็น เหมือนเดิมนะครับ ก็คือข้อแรกก็คือเพื่อ maintain รักษาร่างกายนะครับ ให้มีสภาพ ประมาณสัก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของแต่ละคน เพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อกลับลงสู่สนามซ้อมจะได้ไม่มีความเหนื่อยมากจนเกินไปนะครับ จุดประสงค์ที่สอง ขอให้น้องๆนะครับ พยายามทำให้เต็มที่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ขอให้น้องๆสนุกกับแบบฝึกนะครับ ทั้ง สี่ exercise ที่พี่ให้ไป พยายามทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดนะครับ โอเคครับ สำหรับ exercise ที่หนึ่งนะครับ ให้น้องๆนั่งลงกับพื้นพร้อมกับเหยียดเท้าไปข้างหน้านะครับ เอียงตัวลงด้านหลังนะครับ เล็กน้อย พร้อมกับเอามือยันที่พื้นนะครับ จัด balance ให้ดีนะครับ เสร็จแล้วยกขาทั้งสองข้างพร้อมกับงอเข่า ครับ แล้วบิดสะโพกซ้ายขวานะครับ ทำไปทั้งหมด สามสิบ วิ นะฮะ จังหวะ เคลื่อนที่ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ หายใจเข้าออกปกติ เกร็งหน้าท้อง นะฮะ ทำไปไม่จำกัดจำนวนนะครับ ภายในระยะเวลา สามสิบ วินาที พอครบ สามสิบ วิแล้วให้น้องๆนะครับ รีแลกซ์ ลุกเดิน พัก สิบห้า วิ แล้วกลับมา exercise ที่สองนะครับ โอเค กลับมา exercise ที่สองนะครับ ระยะเวลายังคง สามสิบ วิเหมือนเดิมนะครับ ให้น้องๆยืนกางขาประมาณหัวไหล่ของเราจัด balance ร่างกายให้ดีนะครับ เสร็จแล้วมือทั้งสองข้างประสานกันนะครับ แล้ว วางไว้ตรงด้านหน้านะครับ ให้เริ่มจากเท้าขวาก่อนนะครับ exercise ที่สอง ยกเท้าขวาขึ้น พร้อมกับเอาขาสอดเข้าไปที่ ระหว่างมือนะครับ ทั้งสองข้าง ขาทัดพื้น แตะพื้นปุ๊บ เคลื่อนออก กลับมายืนตรง จัด balance นะครับ ทำไปเรื่อยๆทั้งหมด สามสิบ วิ ครับ ท่านี้จะได้เกี่ยวกับการยืดหยุ่น ครับของร่างกาย ครับ ช่วงขา นะครับ สะโพก ลำตัว ทำไปเรื่อยๆทั้งหมด สามสิบ วินาที นะครับ พอครบแล้ว ให้น้องๆเดิน relax กลับมา exercise ที่สามครับ จะเหมือนกับแบบที่สอง แต่นี้เราสลับข้างเป็นเท้าซ้ายนะครับ เอามือประสานกัน เหมือนเดิม จัด balance ร่างกายนะครับ พร้อมกับยกขาซ้ายขึ้น นะครับ สอดเข้าไประหว่างแขนนะครับ มือที่ประสานกัน ขาแตะพื้น เคลื่อนออก นะครับ ยืนตรง โอเคทำแบบช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ระยะเวลา สามสิบ วิเหมือนเดิม ไม่จำกัดจำนวนครั้งเหมือนเดิม นะครับ หายใจเข้าออกปกติ เมื่อครบ สามสิบ วิแล้วให้น้องๆเดิน relax พัก แล้วเดี๋ยวกลับมา exercise ที่ สี่ กันนะครับ กลับมาใน exercise ที่ สี่ สุดท้ายนะครับ สำหรับ LEVEL สามนะครับให้น้องๆยืนเหมือนเดิมนะครับกางขาประมาณหัวไหล่ของเรา นะครับ ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า พร้อมกับยกมือขึ้นทั้งสองข้าง นะครับ ให้ยกเท้าขวา ขึ้นมาพร้อมกับโน้มตัวโดยใช้มือซ้ายนะครับ แตะที่ปลายเท้าขวา และกลับมายืนท่าเริ่มต้นนะครับ แล้วสลับข้างกัน ระยะเวลายังคงเดิม สามสิบ วินาที โอเคครับ ช้าหายใจเข้าออกปกตินะครับ กลับมายืนตรง เกร็งหน้าท้องนิดนึง จังหวะเคลื่อนตัวลงไป นะครับ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรึง โอเค ทำไปเรื่อยจนครบ สามสิบ วินาที โอเค จบไปแล้วครับสำหรับ เลเวลที่ สาม ทั้งหมด สี่ exercise ทำทั้งหมด สอง เซตนะครับ <coughs> ระยะเวลา สามสิบ วิ พัก สิบห้า วิ สามสิบ วิ พัก สิบห้า วิ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีในคลิปต่อไปในเลเวลที่ สี่ นะครับ จะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้หวังว่าน้องๆคงสนุกกับทั้ง สี่ exercise ที่พี่ให้ไปนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปหน้า โอเค สวัสดีครับ